You can find me on the cliffside. All they do is overlook me. Yeah, if things don't pan out.
สวัสดีครับ ผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึง ห้า อันดับท่าฝึกแกนกลางลำตัวที่ช่วยให้คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวและเผาแคลอรี่ได้มากที่สุดนั่นเองครับผมนะครับห้าอันดับด้วยกันนะครับผมจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับ แต่ก่อนที่ผมจะเข้าสู่เนื้อหาแล้วครับผมผมต้องขอขอบคุณทาง Homefittools ที่เป็นผู้สนับสนุนให้กับทางช่อง Six Pack Project มาโดยตลอดครับถ้าวันนี้คุณสนใจที่จะเลือกซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายมาไว้ที่บ้านที่มีคุณภาพสูงราคาย่อมเยาและมีบริการหลังการขายที่สุดยอดครับที่ Home Fit ทู มีอุปกรณ์ให้คุณเลือกสรรมากมายครับไม่ว่าจะเป็นลู่วิ่งจักรยาน Smith Machine หรืออุปกรณ์ free weight ในการสร้างกล้ามเนื้อและอื่นๆอีกมากมายครับผมที่พิเศษไปกว่านั้นเพียงแค่คุณแคปหน้าจอตอนนี้ไว้และพิมพ์คำว่าโค้ชปูแน่นครับส่งไปหาทาง Home Fit ทู คุณจะได้รับส่วนลดพิเศษพิเศษในการเลือกซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นเลยครับจากทาง Home Fit ทู ครับผมสำหรับผมนะครับ Home Fit ทู ถือเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งด้านอุปกรณ์การออกกำลังกายที่โค้ชปูแน่นไว้ใจ ถ้าวันนี้คุณสนใจที่จะเลือกซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายจากทาง Home Fit ทู ผมได้ทำลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยนะครับอ่ะทีนี้เรามาเข้าอันดับที่ ห้า ของการฝึกแกนกลางลำตัวของเรากันต่อนะครับผมอันดับที่ ห้า นั่นก็คือท่า plank นั่นเองครับผมท่า plank ถือว่าเป็นท่า basic ที่ทุกๆคนที่เล่นฟิตเนสจะต้องทำให้ได้ครับผมเพื่อให้แกนกลางลำตัวของคุณมันมีความแข็งแรงพื้นฐานนั่นเองครับจริงๆท่า plank นี้ต้องบอกก่อนว่ามันได้ประโยชน์มากกว่าการฝึกแกนกลางลำตัวนะครับเนื่องจากว่าคุณจะต้องล็อกตัวของสะบักนะครับผมต้นขาด้านหน้ามีการเกร็งก้นของคุณและมีการเขม่าท้องอย่างแรงครับเพื่อทำให้คุณสามารถพัฒนากล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง วิธีการก็แบบนี้นะครับคือให้คุณทิ้งตัวลงนะครับ เอาท่อนแขนวางฟึ่มฟึ่มนะครับเหยียดขาเกร็งต้นขาด้านหน้านะครับเกร็งก้นล็อกสะบักไว้สะบักไม่จมเนาะล็อกสะบักไว้ครับผมม้วนสะโพกเข้านะครับเขม่าท้องแรงหายใจเข้าลึก หายใจออกยาว นะครับนี่คือการ plank ที่มีคุณภาพที่สุดแล้วครับผมคือการที่คุณจัดระเบียบร่างกายได้ครบตามที่มีการกำหนดเอาไว้นั่นเองครับผมคือล็อกสะบักนะครับเกร็งหน้าท้องขมิบก้นเกร็งต้นขาด้านหน้านะครับผม ท่านี้เป็นท่าที่เราใช้แคลอรี่ได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับผม แต่อย่างไรก็ตามเขาจะมีหลายคนที่แบบเหมือนทิ้งฟอร์มตัวเองนะคือแบบแอนหลังใช่ไหมครับล็อกแบบปล่อยให้สะบักจมนะผมคือเอ่อมันจะมีอาการเมื่อยไหล่แล้วก็เมื่อยตัวของหลังล่างครับซึ่งไม่โอเคเนาะดังนั้นการเก็บรายละเอียดในทุกทุกวินาทีที่คุณฝึกท่า plank ครับผมเป็นเรื่องสำคัญนะผมคือล็อกไว้เกร็งตึ๊บแบบนี้นะครับ ไม่สำคัญว่าคุณทำได้นานแค่ไหนครับผมสิบห้าวินาทียี่สิบวินาทีสามสิบวินาทีครับคุณต้องทำให้ได้นานที่สุดนะครับพอคุณหมดแรงแล้วคุณเริ่มสูญเสียฟอร์มของตัวเองแล้วเช่นหลังเริ่มแอนแล้วใช่ไหมครับให้หยุดทันที นะครับอย่าสู้นะครับผมคือเราจะอยู่ก็ต่อเมื่อฟอร์มของเราเพี้ยนครับผมเพราะเราไม่ต้องการให้กล้ามเนื้อชิ้นอื่นมันมาทำงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังส่วนล่างของเรานั่นเองครับผมถ้าคุณทำนะครับผมสมมุติคุณทำได้สามสิบวินาทีให้พักในอัตราส่วนที่เท่าเท่ากันคือสามสิบวินาทีและกลับมาทำใหม่อย่างน้อย สามถึงห้า รอบครับผมจะเป็นการพัฒนากล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวที่มีคุณภาพดีมากๆเลย และพอคุณเริ่มแข็งแรงขึ้นแล้วใช่ไหมครับคุณจะสามารถไต่เวลาเพิ่มขึ้นได้ครับผมจากเดิม สามสิบ วินาทีเป็น สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า จนกระทั่งถึง หนึ่ง นาทีนั่นเองครับผมจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องที่ดีมากๆและทำให้แกนกลางลำตัวของคุณมันแข็งแรงครับแต่พอคุณแข็งแรงแล้วใช่ไหมครับผมมันก็ต้องไปในท่าต่อไปแล้วซึ่งเป็นท่าอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวมาในอันดับที่สี่ครับผมนะนั่นก็คือท่า front reach นั่นเองครับผมคือการเหยียดแขนไปแตะด้านหน้าครับ หลายๆคนเคยเห็นผมฝึกท่า front reach มาแล้วซึ่งผมจะเอาตัวของดัมเบลหรือว่าเอาตัวของ object บางอย่างครับผมมาตั้งไว้ข้างหน้าเพื่อทำการเหยียดแขนออกไปใช่ไหมครับแต่สำหรับมือใหม่นะครับผมวิธีการง่ายๆนะครับคือให้คุณเอาท่อนแขนวางบนพื้นนะครับเหมือนเป็นท่า plank นะครับผม เสร็จแล้วเกร็งหน้าท้องนะครับเหยียดมือออกไปแตะตรงพื้นที่ด้านหน้าครับผมเหยียดออกไปที่สุดแล้วแตะฮึบ หนึ่งนะครับซ้ายขวานับหนึ่งเนาะปึ๊บ สอง สาม สี่แบบนี้ครับผม การที่เราเปลี่ยนจุดในการแตะครับผมนะครับทำให้ศูนย์ถ่วงของร่างกายของเรา มันหายไปส่วนหนึ่งถูกไหมนะครับดังนั้นแกนกลางลำตัวของคุณจะต้องทำงานเพิ่มมากขึ้นครับแต่ฟอร์มที่ผิดคือจะเป็นแบบนี้นะคือการที่คุณ shift น้ำหนักซ้ายขวาไปมานะครับ อันนี้แกนกลางไม่ทำงานครับแถมเป็นเอวและก็เป็นหลังล่างที่ทำงานแทนนะครับผมดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือล็อกตัวไว้ปุ๊บใช่ไหมครับเกร็งหน้าท้องอย่างแรงนะครับผมแล้วก็เหยียดแขนออกไปแตะออกไปอย่างมั่นคงปุ๊บ ปึ้ง ตึ้ม สอง ปึ้ม สาม ปึ้ม สี่ อ่าแบบนี้นะครับผม จะเป็นการ plank ที่ทำให้แกนกลางลำตัวของคุณมันทำงานหนักและมีการเผาแคลอรี่ได้เยอะมากเลยทีเดียวครับผมนะครับจำนวนครั้งอยู่ที่ สิบ สิบสอง หรือ สิบห้า ครั้งนะครับถ้าเกิดเป็นมือเทพแล้วสามารถทำได้ถึง ยี่สิบ ครั้งเลยทีเดียวซ้ายขวานับหนึ่งนะต้องบอกก่อนนะครับผมพักระหว่างเซต สามสิบถึงหกสิบ วินาทีและกลับมาทำใหม่ สามถึงห้า เซตครับผมจะเป็นการฝึกแกนกลางลำตัวที่แบบสามารถเผาแคลอรี่ได้เยอะและมีคุณภาพที่ดีมากๆเลยแต่ยังไงก็ตามมันมีท่าที่มันเท่กว่านี้อีกนะครับผมจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูอันดับที่สามกันครับไป โอเคครับผมมาในอันดับที่สามครับผมซึ่งเป็นท่าที่ใช้แคลอรี่แล้วก็ใช้พลังงานในการฝึกแกนกลางลำตัวมากกว่าในอันดับที่สี่พอสมควรเลยทีเดียวครับผมท่านี้มีชื่อว่าท่า side reach นั่นเองครับผมตะกี้เราเหยียดแขนไปด้านหน้าเป็น front reach ใช่ไหมครับทีนี้เราจะแตะออกด้านข้างซึ่งเราต้องใช้พลังงานที่เยอะกว่ามากวิธีการคือเป็นแบบนี้ครับผมให้คุณอยู่ในท่า plank นะครับ อ่าล็อกไว้นะครับผมดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าท่า plank ถือว่าเป็นท่าพื้นฐานที่คุณต้องทำให้เป็นและแข็งแรงก่อนเพื่อที่คุณสามารถที่จะขยับเลเวลขึ้นไปได้นะครับผม ล็อกตัวไว้นะครับเสร็จแล้วเกร็งหน้าท้องนะครับอย่างแรงเลยนะอย่างแรงแล้วเหยียดแขนออกไปแตะครับ หนึ่งโอ้โห สอง ฟึบนะครับทำตัวให้มั่นคงละเอียดออกอึ๊บ สาม อือเกร็งว่ะ สี่ อืม ห้า อืม หกสิ่งที่ควรระวังครับผมคือเราจะไม่ชิดน้ำหนัก อย่างนี้อันนี้คือสบายผมทำเท่าไหร่ก็ได้ถูกไหมครับแต่ไม่โคตรเมื่อยไหล่เลยครับแต่ถ้าเกิดล็อกไว้อย่างนี้นะครับผมแล้วเกร็งอึ๊บ โอ้โห เอ้ยโอ้โห เก่งว่ะ <laughs> จำนวนครั้งครับผมเริ่มที่สิบครั้งก่อนนะครับถ้าเกิดคุณไปไหวเป็นสิบสองหรือสิบห้าครั้งนะครับผมพักระหว่างเซตเหมือนเดิมคือ สามสิบถึงหกสิบ วินาทีและกลับมาทำใหม่ครับผม สามถึงห้า เซตครับนี่จะเป็นท่าที่สามารถเผาแคลอรี่ได้เยอะเลยทีเดียวจากการฝึกท่าแกนกลางลำตัวของคุณนั่นเองครับผมเหนือกว่า plank อีกนะครับผมบอกเลยนะครับผมแต่ยังไงก็ตามมีอะไรที่โรคจิตกว่านั้นครับผมเดี๋ยวไปดูว่าอันดับที่สองคืออะไรกันครับไป โอเคครับมาในอันดับที่สองครับผมนั่นก็คือท่า plank oblique หรือว่า knee to elbow นั่นเองครับผมวิธีการก็คือไปอยู่ในท่า plank เหมือนเดิมแหละนะครับอ่าเราก็จะล็อกตัวไว้ใช่ไหมครับ ประเด็นสำคัญคือเราจะ ฝึกแกนกลางลำตัวพร้อมกับตัวของ oblique ของเราด้วยครับผมนะครับคือการทำแบบนี้ครับผมคือ ล็อกตัวไว้ใช่ไหมครับเหยียดขาออก เกร็งหน้าท้องนะครับผมแล้วบีบตีเข่าขึ้นมาครับผมให้หัวเข่าเจอกับศอกเรานะครับบีบตัวของ oblique นะครับบีบปุ๊บ หนึ่ง ครับทำตัวให้มั่นคงเนาะฟึบบีบ สอง สาม สี่ผ่อนหายใจเข้าครับขึ้นเลยจบ ห้า หก เจ็ด แปดแบบนี้นะครับผม การตีเข่าผมบอกเลยนะครับผมไม่ใช่เพียงแค่ตัวของแกนกลางลำตัวที่ทำงานเท่านั้นแต่เป็นตัวของ serratus anterior แล้วก็ oblique ที่ทำงานเยอะมากและที่สำคัญคือมันเผาแคลอรี่ได้โคตรเยอะเยอะจริงๆครับผมนี่คือสาธิตเนี่ยคือผมพูดเลยว่าเริ่มจะปาดเหงื่อแล้วนะนะครับผมจำนวนครั้งเหมือนเดิมครับ สิบถึงสิบห้า ครั้งพักระหว่างเซต สามสิบถึงหกสิบ วินาทีแล้วกลับมาทำใหม่ สามถึงห้า เซตครับผมแต่มันมีท่าอันดับหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าโอ้ยโคตร burn โคตรเผาแล้วโคตรดีนะผมจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันอันดับหนึ่งครับผมไป โอเคครับมาในอันดับที่หนึ่งครับผมที่คุณไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนั่นคือท่า Y Mountain Climber นั่นเองครับผมวิธีการนะครับจะเป็นลักษณะนี้คือเราจะเอามือค้ำกับเบาะหรือพื้นก็ได้นะครับค้ำไว้นะครับผมเป็นท่า High Plank นะแบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับผมประเด็นสำคัญคือเราจะเกร็งตัวนะครับผมก้าวเท้าขึ้นมาเหยียบฟึบ ซ้ายขวานะครับ นับเป็นหนึ่งครั้ง ขึ้นมาเหยียบปุ๊บ ผ่อนหายใจเข้าครับขึ้นหายใจออก นะครับเหยียดขาให้ตรงเกร็งหน้าท้องแล้ว ยกขาขึ้นมาเหยียบปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ยเก่งท้อง ท่านี้ครับผมบอกเลยว่านอกเหนือจากแกนกลางลำตัวแล้วนะครับผมจะมีตัวของ serratus anterior oblique และ rectus abdominis ครับผมที่ทำงานและการเอามือค้ำนะผมอยู่บนพื้นลักษณะนี้ทำให้แขนหัวไหล่นะครับผม ต้องทำงานร่วมด้วยรวมทั้งกล้ามเนื้ออกของคุณด้วยครับผมนี่คือท่าที่ผมผมพูดเลยว่าสามารถที่จะพัฒนากล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวของคุณพัฒนากล้ามเนื้อซิกแพคและเผาแคลอรี่ได้เยอะที่สุดในบรรดาจักรวาลการฝึกแกนกลางลำตัวแล้วครับผมก็ลองเอาไปทำดูครับผมแล้วคุณจะรู้เลยว่าโอ้โห แม่ง burn จริง มันหนักจริงครับผมนะครับจำนวนครั้งอยู่ที่ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งครับผม พักระหว่างเซต สามสิบถึงหกสิบ วินาที และกลับมาทำใหม่ สามถึงห้า เซตครับผม การฝึกแกนกลางลำตัวนะครับ เราจะใช้ฝึกในช่วงท้ายของการฝึก weight training ของคุณครับผมนะครับ ยังไงก็ตามครับผม คุณสามารถที่จะลองทำดูได้นะครับ ลอง test ดูได้ว่าท่าไหนที่เหมาะกับคุณและคุณเริ่มต้นจากตรงไหนครับผม สิ่งที่ผมแนะนำได้คือให้เริ่มจากอันดับ ห้า ก่อน แล้วค่อยๆไต่ขึ้นไปเป็นอันดับ สี่ อันดับ สาม อันดับ สอง และอันดับ หนึ่ง ครับผมนะครับ ก็จะเป็นอะไรที่แบบโอเคมากๆสำหรับการทำ progression หรือว่าการไต่ความแข็งแรงขึ้นไปครับผมนะครับทำให้คุณสามารถฝึกได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็ห่างไกลจากการบาดเจ็บนั่นเองครับผม ก็อยากจะฝากไว้เลยครับ ก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่น อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับท่านี้แม่งโคตรมันเลยว่ะฮึบโอ้ย burn สุดๆอืมเอ้อ เอ้อ